สวัสดีค่ะ มาพบกันกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปปี้จะพามาทำกุ้ยช่ายทอดค่ะ จะเป็นกุ้ยช่ายทอดคล้ายๆกับกุ้ยช่ายทอดชลบุรีนะคะ ค่ะก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ผักแป้นที่ล้างสะอาดและหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แปดร้อย กรัมค่ะ ผสมในการทำกุ้ยช่ายทอดนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายน้ำมันพืชพริกไทยซีอิ๊วขาวกระเทียมสับค่ะ อัตราส่วนจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงในชามผักกุ้ยช่ายเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราจะนำไปผัดในกระทะเพื่อให้ผักสลดค่ะ ถ้าเราใช้วิธีการคั้นโดยไม่ผัดนะคะ เวลาทอดผักกุ้ยช่ายจะไม่สุกค่ะ ผัดจนผักสลดตักพักใส่ชามให้เย็นนะคะ เราค่อยมาบีบน้ำออกทีหลังกันค่ะ ค่ะต่อไปไปทำส่วนผสมแป้งกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำแป้งก็จะมีแป้งสาลี แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว เกลือ น้ำมัน น้ำปูนใสนะคะ ค่ะเทส่วนผสมทั้งหมดผสมในชามให้เข้ากันก่อนนะคะ เราถึงจะนำไปผัดในกระทะต่อค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะในการผัดแป้งค่ะ เพื่อให้แป้งค่อยๆสุกดีเข้ากันดีค่ะ แป้งก็เริ่มจับตัวกันดีแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้แป้งสุกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากนั้นก็ตักใส่ชามพักไว้ค่ะ คลุมด้วยผ้าขาวบางกันแป้งแห้งด้วยนะคะ สูตรนี้แป้งจะไม่ติดมือนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราใส่น้ำมันลงไปด้วยนะคะ ระหว่างที่รอให้แป้งเย็นนะคะเพื่อนๆ เราไปบีบน้ำออกจากใบกุ้ยช่ายกันต่อเลยค่ะ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ออกให้หมาดที่สุดค่ะ ถ้าเกิดบีบน้ำออกไม่หมด เวลานำไปทำเป็นไส้และทอดจะทำให้ขนมแตกนะคะ เมื่อแป้งเย็นแล้วนะคะ นำแป้งมานวดให้เป็นเนื้อเนียนเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ เราถึงจะปั้นขนมกันได้ค่ะ เพื่อนๆก็นวดๆขึงๆแบบนี้นะคะ โรยแป้งมันด้วยนะคะ เพื่อให้นวดง่ายขึ้นค่ะ คลึงแป้งเป็นเส้นๆ จากนั้นก็บิดแป้งเป็นก้อนพอประมาณไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ สำหรับปั้นขนมกุ้ยช่ายทอดของเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่บิดแป้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใช้มีดตัดก็ได้ค่ะ ใช้วิธีการกะประมาณเอานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตาชั่งดิจิตอล เพื่อนๆก็ใช้ตาชั่งดิจิตอลในการสั่งได้เลยนะคะ ค่ะ เราจะใช้ขวดเล็กๆนะคะ กลมๆในการคลึงแป้งแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมีไม้คลึงเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็ตักไส้ ไม่ต้องใส่ไส้เยอะมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาทอดมันจะเกิดปัญหาทำให้ขนมแตกค่ะ จากนั้นก็แตะน้ำที่ขอบแป้งนะคะ ใช้มือบีบบีบบีบค่ะ เน้นนะคะ ไม่ต้องใส่ไส้เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านี่ทำแล้วใส่ไส้เยอะแล้วขนมแตกบ้างนะคะ ใส่พอประมาณเนี่ยค่ะไส้ เราก็ปั้นขนมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปทอดขนมกันต่อเลยค่ะ สูตรแป้งสูตรนี้นะคะ ปั้นขนมได้ประมาณ สามสิบห้า ตัวค่ะ อาจจะบวกลบได้ไม่เกิน สอง ตัวค่ะเพื่อนๆ นี่คือไส้ที่เหลือนะคะ แปดร้อย กรัม ไส้กุ้ยช่ายเหลือแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยทอดนะคะ เรามาเตรียมน้ำจิ้มกันก่อนเลยค่ะ น้ำจิ้มนะคะ เราจะใช้น้ำส้มสายชู หกสิบ กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เราต้องการน้ำจิ้มที่มีความเหนียวข้นนะคะ ซีอิ๊วขาว สิบ กรัมนะคะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชานะคะ น้ำเปล่า ห้าสิบ กรัมค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วดำจะใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่ชอบซีอิ๊วดำก็ใช้แค่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เราจะเพิ่มสีสันให้มีสีเข้มน่ารับประทานนะคะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟให้เดือดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้ม แล้วก็หั่นพริกแดงพริกเขียวใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ไปทอดขนมกันต่อเลยค่ะ เราจะตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อน จะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆหย่อนขนมลงไป เราก็จะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะเพื่อนๆ ทอดไปจนกว่าขนมจะออกสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ขนมชนิดนี้นะคะ สีจะไม่เข้มนะคะเพื่อนๆ ทอดนานเท่าไหร่สีก็จะไม่เข้มค่ะ สีจะได้แค่ประมาณสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเราใช้แป้งมันในการทำเป็นส่วนผสมนะคะ ทำให้ขนมสีอ่อนค่ะ ขนมอาจจะมีแตกบ้างนะคะเพื่อนๆ เป็นธรรมดาค่ะ เวลาที่ใช้ในการทอดแต่ละรอบนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือจะบวกลบประมาณ ห้า นาทีค่ะ แต่เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงเพราะว่าขนมข้างนอกจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เราก็พลิกกลับด้านเรื่อยๆค่ะ สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ พักไว้ใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีกระดาษซับมัน เพื่อนๆก็ใช้รองได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมกุ้ยช่ายทอดนะคะ ทานกับน้ำจิ้มจิ้กโฉ่อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวสวัสดีค่ะ